โยโยโย่สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม BLUDRANO ในวิดีโอที่แล้วผมได้ลงคลิปทุกเกมที่จะออกในปี สองพันยี่สิบสาม ไป ผมก็ได้พูดถึงเกมตั้งแต่เดือนที่ หนึ่ง มกราคม จนไปถึงเกมที่จะออกในเดือนที่ สี่ เมษาแต่เกมมันเยอะเกินนะฮะ ผมเลยจะมาต่อวิดีโอนี้ ถ้าใครไม่ได้ดูวิดีโอนั้นก็ไปดูวิดีโอนั้นก่อนได้ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์ด้วย งั้นเรามาต่อจากวิดีโอที่แล้วกันเลยนะฮะ เดือนพฤษภาจะมีเกมอะไรออกมาบ้าง วันที่ สิบสอง พฤษภา The Legend of Zelda Tears of the Kingdom ก็จะออกมา เป็นเกม Open World อาร์ พี จี เกม Zelda ภาคล่าสุดก่อนภาคนี้นะฮะ ที่ออกมาไปแล้ว The Legend of Zelda Breath of the Wild ก็มีแต่คนบอกว่าเกมนั้นเป็นหนึ่งในเกม Open World ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลย ชาวเกมเมอร์ก็เลยมีความหวังไว้สูงเลยนะฮะ กับเกมนี้ว่าจะเป็นเกมที่ดีมาก แต่ก็เศร้าอยู่นะฮะ ที่เกมนี้จะออกเฉพาะบน Nintendo Switch เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแต่คอมหรือคอนโซลอื่นนะฮะ อย่างผมก็ไปร้องไห้กับการเล่นเกม สองร้อย กว่าเกมเจ๋งๆ ที่กำลังจะออกมาปีนี้กันดีกว่า <laughs> เราไม่ต้องง้อนะ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภา Suicide Squad Kill the Justice League ก็จะออกมา คุณก็จะสามารถเล่นเป็น Harley Quinn King Shark Captain Boomerang หรือ Deadshot ก็ได้ในกลุ่มนี้ ก็ถ้าใครเบื่อเล่นเกมพวกแบทแมนนะฮะ ก็มาเล่นเกมฆ่าแบทแมนกันดีกว่าในเกมนี้ จะออกบน พี เอส ห้า Xbox Series X แล้วก็ พี ซี ด้วย โอเคครับ พฤษภาได้จบลงแล้ว เดือนต่อไปมิถุนายนก็จะมีเกมออกมาเยอะเลย ในวันที่ สอง มิถุนายนก็จะมี Street Fighter ภาค หก ออกมา เป็นหนึ่งในเกมต่อสู้ที่ดังมากนะฮะ ถ้าใครกำลังรอเกมนี้อยู่ก็ในที่สุดก็จะออกมากันแล้ว ผมเองก็ชอบเกมต่อสู้นะฮะ แต่ว่าผมจะออกแนว Mortal Kombat มากกว่า เพราะว่าผมเป็นชาวร็อก
Get over here.
แต่ Street Fighter ภาคนี้มีอะไรใหม่ๆมาเยอะเลยนะฮะ ก็ผมไปติดตามข้อมูลมาเกมนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมก็จะมาเจาะจงข้อมูลของเกมนี้กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเกมมันเยอะมากนะฮะ เดี๋ยวบอกคร่าวๆกันไปก่อน ในวันที่ หก มิถุนา Oh my god Diablo สี่ ก็จะออกมา ผมก็ตื่นเต้นกับเกมนี้มาก เพราะว่า Diablo ภาค สาม ภาคที่แล้วออกมานานมากแล้วนะฮะ กว่าภาค สี่ จะมานี่ก็รอมานานเกิน เป็นเกม อาร์ พี จี ออนไลน์ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะฮะ ไปลง dungeon แล้วก็ตีบอสกัน ภาพก็จะออกแนว Dark Fantasy แบบน่ากลัวหน่อย ถ้าใครชอบเล่นเกมที่จะต้องใช้เวลาเป็นร้อยชั่วโมงนะฮะ เก็บเวลเก็บนู่นเก็บนี่ เก็บของ ความฝันของคุณก็ได้มาเยือนแล้วครับผม ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาอีกหนึ่งเกม Open World เจ อาร์ พี จี ก็จะออกมา Final Fantasy สิบหก นั่นเอง โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ เกมเดือนมิถุนายนนี้ออกมาแบบผมอยากเล่นทั้งนั้นเลย เป็นเดือนที่ไม่ต้องมีใครชวนไปไหนเลย เพราะว่าจะนั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านอย่างเดียว ถ้าใครไม่คุ้นกับซีรีส์เกม Final Fantasy จะเป็นเกมเนื้อเรื่องที่คุณจะได้ไปผจญภัยและก็ตี monster กัน เกมนี้จะออกมาบน พี เอส ห้า ก่อนแล้วก็จะออกมาบน พี ซี ที่หลัง ท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นเกมที่จะออกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ยังไม่ได้ระบุวันที่หรือเดือน ก็รู้แค่ว่าจะออกในปี สองพันยี่สิบสาม กัน ถ้าใครชอบเกมแข่งรถกันก็ Forza Motorsport ก็จะออกมาในท้ายปี สองพันยี่สิบสาม เกมแข่งรถสมัยนี้ก็ภาพสวยขึ้นไปทุกวันนะฮะ แล้วภาพของเกมนี้ก็จะน่าทึ่งมากเหมือนกันอย่างแน่นอน จะออกมาแต่บน Xbox Series X แล้วก็ พี ซี เท่านั้น เกมต่อไปที่น่าจะออกมาครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Hollow Knight Silksong ก็มีแต่คนตื่นเต้นกันนะฮะ เพราะว่า Hollow Knight ภาคที่แล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในเกมอินดี้ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลย มีแต่คนติดใจกันผมก็เลยจะแนะนำให้ไปเล่นภาคแรกก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมาเล่นภาคนี้ ก็จะเป็นเกมที่มี art style ที่น่าสนใจมาก combat หรือการต่อสู้ที่สนุกแล้วก็ท้าทายด้วย เกมนี้ก็จะออกมาบน พี เอส ไฟว์ Xbox Series X Nintendo Switch แล้วก็ พี ซี ด้วย ช่วงท้ายๆของปี สอง องพันยี่สิบสาม Whole World สาม ก็จะออกมา เป็นเกมที่จะอยู่ในอวกาศแนว อาร์ ที เอส ให้คุณเป็นผู้บังคับกองทัพยานอวกาศที่จะออกไปสู้กับศัตรู เป็นเกมเฉพาะบน พี ซี เท่านั้น สักวันหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม Redfall ก็จะออกมา เป็นเกมยิงปืน FPS ออนไลน์ที่คุณจะสามารถไปล่าแวมไพร์กับเพื่อนได้ทำให้ผมนึกถึงเกมแบบ Red four Dead นะฮะ ก็ถ้าใครชอบเกมแนวนั้นเนี่ย เอาเกมนี้ไปเล่นกับเพื่อนได้น่าสนุกดี ก็จะออกมาบน Xbox Series X แล้วก็ พี ซี ด้วย Stalker สอง Heart of Chernobyl ก็จะออกมาสักวันหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม หวังว่าเขาจะไม่เลื่อนไปเป็นปีหน้าด้วยนะฮะ เป็นเกมยิงปืน FPS ในเนื้อเรื่องแบบสยองขวัญ ภาพของเกมนี้ก็น่าทึ่งมากเลยตั้งแต่ผมดูมา คนดูผมคนไหนที่ชอบเล่นเกม FPS ที่หันไปหันมาแล้วจู่ๆผีก็โผล่ขึ้นมาแล้วตัวเองก็ตกเก้าอี้เพราะความกลัวนะฮะ พลาดเกมนี้ไม่ได้เลย จะออกมาบน Xbox Series X Xbox One แล้วก็ พี ซี ด้วย อีกหนึ่งเกมที่จะออกในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าไม่มีวันระบุว่าจะออกมาวันไหนอย่างแน่นอน ก็คือ Starfield นั่นเอง Developer ของเกมนี้ก็เป็นพวกเดียวกับที่สร้าง Skyrim แล้วก็ Fallout นะฮะ ซึ่งเขาก็บอกเองเลยว่าเกมนี้จะเป็น Skyrim ในอวกาศ ก็ถ้าใครจำได้ว่าตัวเองบ้า Skyrim จนถึงขั้นไปตะโกน Fus Ro Dah ใส่เพื่อนตลอดเวลานะฮะ ก็พลาดเกมนี้ไม่ได้เลย จะเป็นเกม Open World อาร์ พี จี ให้คุณได้ไปผจญภัยในอวกาศในเนื้อเรื่อง จะสามารถเล่นได้บน Xbox Series X แล้วก็ พี ซี ด้วย ผมเป็นแฟนตัวยงค่ายเกมนี้อยู่แล้วนะฮะ ผมก็จะไปนั่งเล่นสัก สามถึงสี่ร้อย ชั่วโมงเลยผมว่า เกมต่อไปที่จะออกมาสักวันหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม The Expanse Telltale Series ปีนี้จะเป็นเกมของปีอวกาศจริงๆนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมอวกาศที่จะในเนื้อเรื่อง จะออกมาบน พี ซี และทุกคอนโซลยกเว้น Nintendo Switch ช่วงกลางปีหรือท้ายปี สองพันยี่สิบสาม เกมต่อไปที่จะออกมาก็คือ Alan Wake ภาค สอง Alan Wake ภาค หนึ่ง เป็นเกมที่ออกมาตั้งแต่ สองพันสิบ นะฮะ ก็ห่างกัน สิบสาม ปีเลยภาค สอง เป็นเกมในเนื้อเรื่องออกแนวปริศนาน่ากลัวสยองขวัญ ก็จะออกแต่คอนโซล Next Gen นะฮะ Xbox Series X แล้วก็ พี เอส ไฟว์ ไม่มีบน พี ซี ด้วย เกมต่อไปที่จะออกช่วงกลางหรือท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Ark สอง นั่นเอง ถ้าใครชอบ Ark ภาคหนึ่งนะฮะ หรือเกมแนวเอาชีวิตรอดที่จะมีไดโนเสาร์อยู่ด้วย แต่คิดว่าเกมนั้นเนี่ยมันขาดไปหนึ่งอย่างนะ ซึ่งแน่นอนนะฮะ สิ่งที่ขาดไปก็คือ Vin Diesel นักแสดงจาก Fast and Furious นั่นเอง ภาคนี้ก็เลยจะมี Vin Diesel อยู่ด้วย Ark เป็นหนึ่งในเกม พี ซี ที่ดังมากในประเทศไทย ผมเลยคิดว่าคนดูหลายๆ คนก็น่าจะรอเกมนี้ไม่ไหวกันแล้ว ก็ต้องหวังไว้ว่าเขาจะออกในปีนี้จริงๆนะฮะ ไม่เลื่อนไปปีหน้าเนอะในช่วงกลางหรือท้ายปี สองพันยี่สิบสาม Assassin's Creed Mirage ก็จะออกมา ช่วงภาคที่ผ่านๆมาของ Assassin's Creed นะฮะ ได้กลายเป็นเหมือนกับเกม Open World อาร์ พี จี ไปแล้วแบบว่าเน้นต่อสู้ แต่ว่าภาคนี้ก็จะย้อนกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนตามที่แฟนๆขอไว้ก็คือการเน้นการลอบสังหาร เน้นการเล่นแบบ stealth แล้วก็ไปลอบสังหารศัตรูจากข้างหลังนะฮะ โดยการใช้มีดของ Assassin's Creed แบบเท่ๆเหมือนเมื่อก่อน จะออกบน พี ซี ทุกคอนโซลยกเว้น Nintendo Switch ช่วงหลังของปี สองพันยี่สิบสาม Hades สอง ก็จะออกมา Hades ภาคหนึ่งก็เกือบชนะรางวัลที่จะเป็นเกมที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบ ไปแล้ว ทุกคนก็เลยกำลังตื่นเต้นกับเกมภาคนี้มากเลย เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่จะมีมุมมองสูง มีภาพ art style และนักพากย์เสียงของเกมนี้ก็สุดยอดมาก ก็จะออกบน Xbox Series X พี เอส ไฟว์ แล้วก็ พี ซี ด้วยนะฮะ ในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบสาม Armored Core ภาค หก ก็จะออกมา เกมนี้น่าสนใจมากเพราะมาจากค่าย From Software ค่ายเดียวกับที่สร้างเกม Dark Souls หรือ Elden Ring นั่นเอง ก็จะเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์ยักษ์นะฮะ กับการต่อสู้แบบแอคชั่นทำให้ผมคิดถึงกันดั้มเลย ก็จะออกบน พี ซี และทุกคอนโซลยกเว้น Nintendo Switch เกมต่อไปที่น่าจะออกมาท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Lies of P เป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี ที่คุณจะได้เล่นเป็น Pinocchio แต่ว่าจะเอาเนื้อเรื่องของเทพนิยาย Pinocchio มาบอกในแบบ Dark Fantasy ของเขาเอง ผู้สร้างของเกมนี้ได้ inspiration หรือแรงบันดาลใจจากเกมพวก Dark Souls หรือ Bloodborne ถ้าใครชอบเกม Bloodborne ก็ต้องจับตาดูเกมนี้ไว้เลย ถ้าใครรู้จักเกมพวกนั้นกันดีก็จะเป็นพวกเกมที่ท้าทายแล้วก็ยากมาก ออกแนว Action อาร์ พี จี แล้วก็จะมีบอสเจ๋งๆให้ไปสู้กันเยอะเลย ก็จะออกบน พี ซี และคอนโซลทุกคอนโซลยกเว้น Nintendo Switch ท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Marvel Spider-Man ภาค สอง ถ้าใครดูผมบ่อยก็จะรู้เลยนะฮะว่าผมชอบเกม Spider-Man มาก ผมก็เลยจะตื่นเต้นกับเกมนี้มาก แล้วก็ oh my god มี Venom เป็นตัวร้ายในภาคนี้ หนึ่งในตัวร้ายตัวโปรดของผมนะฮะก็คือ Joker แล้วก็ Venom ผมก็เลย โอ้โห สุดยอดมากเลย ในที่สุดก็ได้มีเกม Spider-Man สู้กับ Venom มาอีกแล้ว น่าเสียดายนะฮะที่ตอนออกจะออกมาเฉพาะบน พี เอส ห้า แต่ถ้าดูจากแนวทางของ Spider-Man สอง ภาคที่ผ่านมา พอเขาเอาลงมาบน พี เอส สี่ อย่างเดียวใช่ไหมฮะสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาลงบน พี ซี ด้วย ผมก็เลยหวังว่าเขาจะเอามาลงบน พี ซี ด้วยที่หลัง ไม่งั้นผมก็จะต้องมาซื้อ พี เอส ห้า อีกแล้ว โอ้โห ไม่จำเกม Payday สอง ได้ไหมฮะ เกมนั้นดังมากเลยนะในประเทศไทย Payday สาม ก็กำลังจะออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย เป็นเกมแอคชั่นยิงปืน FPS ให้คุณได้ไปปล้นแบงก์กัน จะว่าไปก็ผ่านไป สิบ ปีพอดีนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงใช้เวลานานขนาดนี้ในการทำ Payday แต่ Developer ก็บอกไว้ว่าการปล้นแบงก์อะไรพวกนี้จะยิ่งใหญ่มากขึ้น และความรู้สึกความเหมือนจริง ความมีชีวิตชีวาของเมืองนี้ เขาก็จะทำให้เหมือนเมืองนิวยอร์กจริงๆเลย จะออกมาบน พี ซี และทุกคอนโซลเลย อีกหนึ่งเกมที่ยังไม่บอกวันที่แต่ว่าจะออกในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Pikmin เกมนี้เพิ่งถูกแถลงแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรออกมาเยอะเลย แต่ว่าจะออกมาเฉพาะบน Nintendo Switch ที่ผมรู้มา The Texas Chainsaw Massacre จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะออกในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นเกมสยองขวัญที่เล่นกับเพื่อนได้คล้ายกับ Dead by Daylight จะแบ่งเป็น สอง ทีม ทีมที่จะต้องหนี แล้วก็ทีมนักฆ่าที่จะมีตัวหลักเป็น Leatherface และก็ครอบครัวของเขา จะออกมาบน พี ซี และคอนโซลทุกคอนโซลยกเว้น Nintendo Switch อีกหนึ่งเกมที่จะออกในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ Warhammer โฟร์ตี้ เค Space Marine สอง เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยให้คุณได้ไปต่อสู้กับพวกเอเลี่ยนแบบเป็นฝูงเลย ใครกลัวเลือดนี่เล่นเกมนี้ไม่ได้นะฮะ เพราะเอเลี่ยนในเกมนี้เลือดสาดเลย จะออกบน พี เอส ไฟว์ Xbox Series X แล้วก็ พี ซี อีกหนึ่งเกมที่ยังไม่มีวันแน่นอนแต่ว่าจะออกในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือ The Wolf Among Us สอง อย่าเข้าใจผิดว่าเกมนี้เป็นภาค สอง ของเกม Among Us นะฮะ คนละเกมกัน เกมนี้ก็จะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องล้วนๆเลย สิบ ปีพอดีจากเกมภาคหนึ่งของเกมนี้ จะออกบน พี ซี Console to Console ยกเว้น Nintendo Switch และนั่นก็คือทุกเกมที่ถูกแถลงว่าจะออกในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าน่าจะมีเกมอีกเยอะเลยที่จะออกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ยังไม่ถูกแถลง แต่แค่นี้กระเป๋าตังค์ก็ไม่เหลือซากกันแล้วนะฮะ เละเป็นโจ๊ก ผมว่าถ้าจะซื้อหมดนี่น่าจะเกือบแสน งั้นเดี๋ยวผมขอลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะฮะสำหรับ สิบ อันดับหรือเกมที่ผมจะมาเจาะจงข้อมูลกันอีกทีหนึ่ง ผม BLUDRANO สวัสดีครับ บ๊ายบาย